มันก็จะเปิดเป็นร้อยองศาไอ้ร้อยร้อยอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปิดอยู่ก็เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดตัวตัวนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เร่งไปเนี่ย ถ้าเกิดเมื่อกี้เร่งไปเนี่ย หลักๆแล้วมันเวลาเราขับขี่จริงมันก็ไม่ได้ดูอะไรมากพี่ก็ ดูแรงแรงดูอุณหภูมิเครื่องดูรอบก็ดูหัวฉีด ไอ้นี่มันมีเตือนไหมถ้าถ้าเกินถ้าอย่างนี้แบบถ้าร้อนเยอะ
อ่ามันดับ
มันเริ่มดับเลย
ใช่มันรู้สึกมันจะ อ่า สองร้อยสามสิบหรือสองร้อยห้าสิบตัดเลย
ตัดเลยตัดไปก่อนเลย ตัดเลย
ใช่กันกันยืด
ตัด
ใช่ตัดเลยพอเครื่องมันเย็นปุ๊บ มัน
ครับ
วงจรมันก็จะทำงานให้เราสตาร์ทได้แต่ถ้า ดับปุ๊บสตาร์ทแล้วไม่ติด
แล้วเจออาการแบบนั้นส่วนมากอะไรมันจะมีปัญหา
อ่า
ระบบระบายอากาศ
เป็นฝา ใช่เป็นฝาพวกนี้เป็นเป็นฝาของแม่น้ำ
อย่างนี้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ลองเลย
ลองครับ
พี่ต้องไปลองค่ะ
พี่พี่พี่จ่าไปลองไหมหรือไม่ให้ผมไปลอง
เออ พี่อะไรลองพี่เป็นคนขี่ แต่จากเมื่อกี้เมื่อกี้ใช้มาก็ใช้ ไม่ค่อย
รถเยอะนะรถเยอะ
นั่นเท่าไหร่ ลูกค้า ให้เช็คแมปจูนแก้ให้ใหม่กล่อง เอฟ พี สาม จูนอ่า จูนให้ใหม่แล้วจะดีขึ้นไหมไม่รู้ อยู่ที่เจ้าของคนเดียว กลับเจ้าของกลับมาก็รู้กัน
หาอยู่ อะไรนะคะ
น่าจะจบ ตอนนี้เริ่มเวลาเราไปแล้วก็ดูก่อน
ฮัลโหล
เดิมเดิม
ไหน
ครับก็ รีวิวหลังขี่นะครับก่อน
อ่ะผมไม่รู้ไงผม
ก่อนก่อนก่อนที่จะจูนมันมันมันจะมีอาการ
อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยขี่
เวลาเราเปิดคันเร่งไปแล้วผ่อนคันเร่งมันจะพึบพับพึบพับเลย
อ่า อ่า
แต่พอจูนไปเสร็จมันจะมันจะไม่พึบพับแล้วสามารถต่อคันเร่งได้เลยมันจะไม่ไม่ไม่สะดุดไม่อะไรเหมือน เหมือนก่อนจูน
ไออันเก่าเนี่ยก็คือมาตั้งแต่ซื้อรถมาเลยเป็นอย่างนั้นมาตลอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้คิดว่ามันดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน
ก็ smooth ตัวเดิมครับผมว่า
อ่า
คันเร่งมัน มันไม่ไม่ไม่สะดุดเหมือนแต่เก่าแต่เก่ามันยังมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเวลาเราเปิดเกียร์สองไป
อ่า
ผ่อนคันเร่งแล้วจะแล้วก็ตบ change เกียร์สามเวลาจะไปสามเนี่ย มันจะมีสะดุดอยู่จังหวะหนึ่งแหละ
อ่าแล้วตอนเนี้ย
คือตอนนี้ smooth อยู่นะพี่ตอนนี้ไปก็คือไปเลย
มันแรงขึ้นกว่าเดิมไหม
มันมันมันคล่องกว่าเดิมคล่องตัวกว่าเดิม ครับ
ผมไม่รู้นะผมไม่เคยขี่ไม่เคยขี่ของพี่
อันนี้อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริง <laughs> ก็อยาก
อ่าอันนี้พี่พี่รู้ของพี่คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเรื่องเรื่องปริมาณน้ำมันกับไอ้ความร้อน
อ่าใช่อันนั้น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 ต้อง
ครับ
test โดยการใช้ระยะทางแล้วเพราะตอนนี้มันบอกอะไรไม่ได้อ่าได้เพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนกินน้ำมันเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผม ครับผม ก็ประมาณเจ็ดสิบโลนี้ผมว่ามันแดงไฟเตือนขึ้นแล้ว
ไฟเตือน อ๋อเจ็ดสิบโลไฟเตือน
ไฟเตือนแล้วก็พอเตือนปุ๊บขับได้สักประมาณผมว่า
สิบโล
ยี่สิบโลเต็มที่
สิบโล เพราะว่าถ้าเดิมเดิมโรงงานเลยนะเดิมสเปคโรงงานอ่ะมันร้อยยี่สิบโลไฟเตือนเพราะถังถังสี่แปดอ่ะมันจะได้อยู่ประมาณร้อยหกสิบโล
ครับ
อ่าสเปคโรงงานไอ้ขี่อันนั้นไม่ได้หมายถึงว่าขี่แบบร้อยหกร้อยแปดนะคือแบบขี่ร้อยแปดสิบร้อยร้อยยี่เนี่ย
ครับ
มันถังหนึ่งมันจะได้อยู่ประมาณร้อยหกสิบกิโลพอเราไปเตือนก็จะเตือนที่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบกิโลเมตรแล้วมันก็จะวิ่งได้อีกประมาณสักยี่สิบสามสิบโล
ครับ
มันถึงจะหมดอ่าเพราะว่าถังตัวเนี้ยมันระยะระยะลูกไอ้ลูกลอยวัดอ่ะมันเท่ากับไอรอน
ฮะ
ระยะเท่ากันแต่ถังเล็กกว่าพอถังเล็กกว่าเวลาที่น้ำมันมันจะหมดอ่ะมันย่อมเหลือน้อยกว่า
ถังเล็กกว่า ครับ
ถ้าเป็นไอรอนถังไอรอนมันจะเหลือน้ำมันอยู่ประมาณสามลิตร
อ๋อถึงจะหมด
แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเหลือประมาณลิตรกว่าๆ
ลิตรหนึ่งซึ่ง
อ่าเพราะว่าถังข้างแคบกว่าสั้นกว่าใช่แต่แค่ระยะลูกลอยมันอยู่ที่ที่เดียวกัน
ครับ ก็นะครับฝากพี่จ่าเผื่อเป็นยังไงออกไปแล้วก็รบกวนด้วยครับถ้าเกิดว่ามี
ได้ครับอันนั้นอันนั้นพี่ต้องไป test ดูเอาจับ
ครับ
อ่าพี่ก็ต้องไปเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็จับทิปเอ
ครับ
แล้วก็ลองดูสักถังหนึ่ง
อันนี้เต็มมาแล้วเต็มมาเมื่อกี้
อ่า ใช่แล้วเติมมาพี่ก็จับทิปเอแล้วลอง
ครับผม
test ดูเลยว่า จากจากเดิมเจ็ดสิบแปดสิบโลมันจะไปได้เท่าไหร่ใช่ถ้าขี่ไม่เร็วมันก็อาจจะ
ครับ
ประหยัดมันไม่เขาเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เรียกว่าประหยัดหรอกมันแค่เราไปทำให้การเผาไหม้การจุดระเบิดแต่ละครั้ง
ใช่ มันมีประสิทธิภาพอ่า
มันได้มันอ่ามันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ใช้งานร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าของเดิมมันนะเวลาเราเวลารถติดติดเนี่ยเดี๋ยวกลิ่นน้ำมันจะขึ้นมาตลบอบอวนเลย
ใช่มันเยอะน้ำมันมันเยอะไปไง
ใช่ตลบ
น้ำมันเยอะไปเยอะเยอะเกินที่เราจะใช้งาน
ตลบอบอวนเลยแหละ ครับ
อ่าถามมีผลกับเครื่องไหมจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลแบบว่าขี่แม่งสองเดือนสามเดือนพังมันก็แต่ว่ามันสะสมในระยะยาวแค่นั้นเอง
อืม ครับผม
แค่อ่าบางทีเรารถเราควรใช้น้ำมันสมมติว่าครั้งละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จุดระเบิดตุ้มใช้งานได้หมด ของพี่อาจจะอยู่ครั้งละร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ในขณะที่มันจุดระเบิดปุ๊บมันใช้งานจริงแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเกินทีละยี่สิบยี่สิบมันก็
ไม่หมดใช่ไหม ไม่
ไร้ประโยชน์อ่าใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เหลือแค่พี่ test ระยะทางอย่างเดียว
ครับผม
ของใหม่ของเก่า
แล้วอ่าถ้าจูนแบบนี้มันต้องจูนบ่อยๆไหมพี่
ไม่ครับจบว่าถ้าอยู่แล้วเลย
ทีเดียวจบเลย
ใช่ต่อให้รถ ไปมีปัญหาถ้ารถมันมีปัญหารถวิ่งไม่ smooth เหมือนเดิมนะไม่ได้เกี่ยวที่ map นะ
ครับ
มันจะอยู่ที่ตามเซนเซอร์และเซนเซอร์ตัวไหนน้ำเข้าไฟช็อตหรือเปล่า map ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าไปกด
อ๋อ
flashing มันจะอยู่ยังไงของมันอย่างนั้นไม่มีทางกระดิก
ก็คือของเก่าเขาเขาเซตไว้ยังไงพี่เป็น
อ่าเขา test เขา test ท่อ สองออกหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเขาอัดน้ำมันหนา
อ๋อ
เพื่อจะเอาความแรง
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าหนาไปแรงมันก็ไม่ได้มีมันเกินมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็กินน้ำมันไปเปล่าๆเราก็ต้องมาคำนวณมาหาจุดที่ว่าเออแค่นี้
ครับ
พอน้อยไปก็ไม่ดี
ครับ
น้อยไปก็ วิ่งไม่ติดมือ
ลองดูพี่
ก็ลองดูที่เหลือเหลือแต่เอสระยะทางอย่างเดียวว่าถังหนึ่งจะรถ
ครับผม
standard ไม่จูนยังวิ่งได้เป็นร้อยกว่าโล
อ่า
เออ
ผมก็ว่าอยู่มันจะกินขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ขอบคุณค่ะ
จูนเสร็จเสร็จเรียบร้อยเจ้าของชอบทุกอย่างจบโอเคนะครับวัยรุ่น